ก็จริงๆด้วยครับคุณแม่ผมครับตอนที่ว่ารักษาตอนนั้นนะครับที่เอามาพึกอะไรเงี้ยครับนอนไม่หลับนอน ความดันขึ้นเนี่ยครับกินพริกไทยยังไม่ได้เลยกินแล้วแม่ก็ร้อนปากแสบปากกินไม่ได้เลยนะครับ ก็ใช้ยาหอมรักษาแม่นะครับ รักษาไปเรื่อยๆสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์ชัยครับนี่อาจารย์ผมนะครับ <laughs> อาจารย์คนนี้เก่งนะครับ แล้ว ก็ใช้ยา เดี๋ยวนะก็รักษาหัวใจนะครับกินยาหอม จนวันหนึ่งแม่เขากินเผ็ดได้ก็คือกินพริกไทยได้แล้วก็กินเผ็ดได้ขึ้นเรื่อยๆแสดงหัวใจแม่แข็งแรงแล้วแล้วก็แม่ก็หลับได้ดีขึ้น อันนี้เกี่ยวพันกันโดยตรงเลยนะครับการนอนหลับกับหัวใจเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันเลยนะครับมันตัวชี้วัดได้เลยนะครับ ก็ช่วงหลังที่ภรรยาผมติดมือถือติดซีรีส์นะครับนอนดึก กินเผ็ดไม่ได้เหมือนแม่เลย <laughs> ผมว่าอ้าว บอกลูกสาวไปบอกแม่ด้วยนะแม่หัวใจไม่ค่อยดีแล้วให้ระวังหน่อยให้นอนเยอะๆกินยาหอมก็ได้ ลูกสาวก็ไปบอกแม่แม่พ่อบอกว่าแม่จิตใจไม่ดี <laughs> เกือบเป็นเรื่องหัวใจไม่ดีกับจิตใจไม่ดีนี่มันคนละเรื่องกันนะครับ <laughs> ก็สรุปว่า ต้องใช้ของเผ็ดร้อนช่วยรักษาหัวใจ